สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมานำเสนอ การทำ อะไรเลยวะ ขนมต้ม ขนมต้มทำบุญ วันสงกรานต์พรุ่งนี้นะคะทุกคน มีข้าวอุปกรณ์ก็มีข้าวเหนียว ใบพอนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูที่เสร็จแล้วกัน นี่นะทุกคน ขนมต้มนะทุกคน ขนมต้ม เดี๋ยวเราทำอย่างนี้แล้วก็พอไปต้ม เป็นนึ่งก็ได้นะทุกคน ขนมต้ม นี่แหละค่ะที่เขาเรียก ใบพอห่อต้ม ใบพอต้ม ใบพอห่อเหนียวนะคะทุกคน ใบพอห่อเหนียว แล้วก็ไอ้นี้นะคะ เราจะมาทำข้าวต้มมัดกันทุกคน ตอนนี้เราทำไปได้ห่อนึงแล้ว <laughs> มันไม่ค่อยสวยหรอกค่ะ เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกครั้งนะคะ เสร็จแล้วด้วยจ้า ขนมต้ม ข้าวต้มมัดทุกคนข้าวต้มมัด นึ่งนะทุกคน เราจะมานึ่งขนมต้มกัน เสร็จแล้วจ้าขนมต้ม นึ่งขนมมัดต่อเลยจ้า